เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไป ดิฉันนางสาวธนัทพัฒน์ปานจีน ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice นักศึกษาเข้าทำการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ N-NET 100% โดยมีวิธีการดำเนินงานดังนี้ ขั้นตอนการวางแผนการดำเนินงาน แผนสำรวจนักศึกษา กลุ่มเป้าหมายเพื่อให้ทราบที่อยู่ของนักศึกษา ดำเนินการเยี่ยมนักศึกษาทั้งการลงพื้นที่และรูปแบบออนไลน์ ขั้นตอนการปฏิบัติดู ประชาสัมพันธ์ลงพื้นที่ แจ้งนักศึกษาที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนนี้ ที่ต้องเข้ารับการทดสอบทางการศึกษานอกระบบระดับชาติ N-NET แจ้งนักศึกษาให้ทราบล่วงหน้า ตั้งแต่ลงทะเบียนเรียน เพื่อให้นักศึกษาเตรียมตัวในการเข้าสอบ การติดตามเยี่ยมบ้าน เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ขั้นตอนการตรวจสอบประเมินผล เช็ค การสื่อสาร การจัดตั้งกลุ่มไลน์แฟนเพจ Facebook สกร.ระดับตำบลท่าศาลา ช่วยให้นักศึกษาทราบข่าวล่วงหน้า ทันท่วงที มีเวลาเตรียมตัวทัน ในกรณีผู้ทำงานต่างถิ่น และนักศึกษาทราบ กำหนดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านต่างๆ สร้างแรงจูงใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การติดตาม การสร้างแรงจูงใจ ให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ การพบกลุ่ม และเพิ่มจำนวนผู้เข้าสอบ การพัฒนา Action วิเคราะห์สภาพปัญหาที่เกิดขึ้น ในระหว่างก่อนดำเนินงาน เริ่มดำเนินงาน และหลังดำเนินงาน เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูล มาใช้ในภาคีเครือข่ายต่อไป และนำผลการวิเคราะห์ สภาพปัญหา และผลปฏิบัติงานที่ดี มาใช้ในการวางแผนการดำเนินงาน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ ในการติดตามดูแลช่วยเหลือ นักศึกษาได้มากขึ้น ปัจจัยแห่งความสำเร็จ การตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของครูกศน.และบทบาทหน้าที่ของนักศึกษา การมีส่วนร่วมของบุคคลที่เกี่ยวข้อง อาทิเช่น ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน ภาคีเครือข่ายต่างๆ และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม เช่น บทเรียนออนไลน์ ระบบการช่วยเหลือผู้เรียน ผลสำเร็จที่ดีเด่นและรางวัลที่ได้รับ นักศึกษาสกร.ระดับตำบลท่าศาลา เข้าสอบ การทดสอบระดับชาติ N-NET คิดเป็นร้อยละ 100 ติดต่อกัน 4 ภาคเรียน ส่งผลให้สกล.ระดับตำบลท่าศาลา ได้รับเกียรติบัตรสกล.ระดับตำบล ที่มีร้อยละผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน สูงกว่าร้อยละ 80 จากนายธนกรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ การขยายผลต่อยอดในอนาคต ครูจะนำระบบการติดตาม ดูแล และช่วยเหลือนักศึกษา ไปต่อยอดใช้ในภาคเรียนถัดไป และค้นคว้าแลกเปลี่ยน เรียนรู้หาวิธี การให้คงสถิติ การเข้าสอบของนักศึกษา ร้อยละ 100 ต่อไป ขอบพระคุณค่ะ